การทดลองเรื่องการกำธร การทดลองเรื่องกำธรคือ การสั่นของลำอากาศในหลอดกำธร ซึ่งเท่ากับความถี่ธรรมชาติของหลอดกำธร ลักษณะของการทดลองคือ การนำน้ำที่อุณหภูมิต่างๆกันใส่ลงไปในหลอดกำธร ซึ่งเป็นหลอดแก้วปลายเปิด ปลายล่างต่อกับท่อยาง และกระบอกใส่น้ำ ซึ่งสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ เพื่อปรับระดับของน้ำในหลอดกำธร นำลำโพงไปวางเหนือปากหลอดแก้ว เปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณ โดยใช้ความถี่ประมาณ 1,500 เฮิรตซ์ ขณะเดียวกันก็ลดระดับน้ำในหลอดแก้ว โดยการเลื่อนกระป๋องน้ำลงจนเกิดเสียงดังก้องขึ้น ที่เราเรียกว่าเกิดกำธร เรโซแนนซ์ ให้ทำเครื่องหมายบอกระดับน้ำในหลอดแก้วทุกครั้งที่เกิดเสียงกำธร คลื่นเสียงในลำอากาศภายในหลอดแก้วเป็นคลื่นนิ่ง โดยปากหลอดแก้วเป็นปฏิบัพหรือแอนติโนด และผิวน้ำในหลอดแก้วเป็นบับหรือโนดของคลื่นนิ่ง ถ้าเราให้ F แทนความถี่จากแหล่งกำเนิดเสียง มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ แลมดาแทนความยาวคลื่น มีหน่วยเป็นเมตร และ v แทนอัตราเร็วของคลื่นเสียง มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เราก็จะได้ว่า ขณะเกิดการกำธรครั้งแรก ให้ความยาวของลำอากาศเป็น L1 โดยความยาวของลำอากาศ L1 มีค่าเป็น 1/4 เท่าของความยาวคลื่น เขียนเป็นสมการได้ว่า L1 เท่ากับ แลมดาส่วน 4 เป็นสมการที่ 1 เมื่อเกิดการกำธรครั้งที่ 2 ซึ่งถัดจากครั้งแรก จะได้ว่า ความยาวของลำอากาศเป็น L2 ก็จะมีค่าเป็น 3/4 เท่าของความยาวคลื่น เขียนในรูปสมการได้ว่า L2 เท่ากับ 3/4 แลมดา เป็นสมการที่ 2 เมื่อนำสมการที่ 2 ลบออกจากสมการที่ 1 ก็จะได้ว่า ทางด้านซ้าย L2 ลบ L1 ซึ่ง L2 ลบ L1 เขียนในรูปใหม่ได้ว่าเป็นรูปของผลต่างของความยาวของลำอากาศ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1/2 เท่าของความยาวคลื่น ในรูปสมการก็คือ เดลต้า L เท่ากับ แลมดาส่วน 2 หรือจัดรูปใหม่ ในรูปของความยาวคลื่นก็จะได้ว่า ความยาวคลื่นจะมีค่าเป็น 2 เท่าของผลต่างของความยาวของลำอากาศ นั่นก็คือ แลมดาเท่ากับ 2 เดลต้า L และจากสมการ v เท่ากับ f แลมดา เมื่อแทนค่าแลมดาด้วย 2 เดลต้า L ลงไปในสมการ v เท่ากับ f แลมดา ก็จะได้ว่า อัตราเร็วของคลื่นเสียง เท่ากับ 2 เท่าของความถี่ของเสียง คูณด้วย ผลต่างของความยาวของลำอากาศ เขียนในรูปสมการก็คือ v เท่ากับ 2f เดลต้า L เป็นสมการที่ 3 เนื่องจากอัตราเร็วของเสียงในอากาศแปรตามอุณหภูมิของอากาศ เราจึงเขียนในรูปสมการได้ว่า vt เท่ากับ v0 บวก 0.6 คูณด้วย t เป็นสมการที่ 4 โดยที่ vt แทนอัตราเร็วของเสียงที่อุณหภูมิ T องศาเซลเซียส v0 แทนอัตราเร็วของเสียงที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส ซึ่ง v0 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 331.5 เมตรต่อวินาที และ T แทนอุณหภูมิของอากาศในหน่วยองศาเซลเซียส สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองเรื่องกำธรมีดังนี้ 1. หลอดกำธร 2. ลำโพง 3. เครื่องกำเนิดสัญญาณ 4. เทอร์โมมิเตอร์และไม้เมตร 5. เตาไฟฟ้า 6. กาต้มน้ำ 7. กระบอกใส่น้ำและภาชนะ การทดลองให้นักศึกษาต้มน้ำเพื่อใช้ในการทดลอง ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้โดยลองเปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณความถี่ และลองปรับค่าความถี่ที่ 1,500 เฮิรตซ์ ตรวจสอบการติดตั้งลำโพงที่บริเวณปากหลอด ควรให้ลำโพงอยู่ห่างจากปากหลอดประมาณ 2-3 เซนติเมตร ในการทดลอง เราจะเริ่มจากน้ำที่อุณหภูมิปกติก่อน เพื่อทดลองหาตำแหน่งของการเกิดกำธร โดยใส่น้ำเข้าที่ปากหลอดกำธร ขณะใส่น้ำต้องคอยดูว่าปริมาณน้ำที่ใส่ไม่มากจนเกินไป และสามารถควบคุมการขึ้นลงของน้ำในหลอดกำธรได้ ให้สังเกตดูน้ำที่เพิ่มขึ้น ถ้าไม่เกินปากหลอด เราก็สามารถควบคุมปริมาณน้ำได้ จากนั้นเปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณความถี่ แล้วลองหาตำแหน่งการเกิดกำธรหรือเสียงก้อง โดยวิธีการลดระดับน้ำภายในหลอดกำธรให้อยู่ระดับต่ำสุดก่อน แล้วค่อยๆไล่ระดับน้ำขึ้นข้างบน หากเกิดเสียงก้องให้ทำเครื่องหมายไว้ ซึ่งในหลอดอาจเกิดได้มากกว่า 3 ครั้งขึ้นไป จากนั้นลองตรวจสอบอีกครั้งว่า ตรงตามตำแหน่งที่ทำเครื่องหมายไว้หรือไม่ โดยการลดระดับน้ำลง วิธีการตรวจสอบทำได้โดยการเลื่อนระดับขึ้นข้างบน จะได้ยินเสียงการเกิดกำธรชัดเจนกว่าการเลื่อนระดับน้ำลงข้างล่าง จากนั้นก็ปิดเครื่องกำเนิดความถี่ เทน้ำในหลอดกำธรออก เติมน้ำร้อนที่ต้มไว้ ซึ่งจะต้องเป็นน้ำที่ร้อนจัดๆเท่านั้น เทลงไปแทน โดยให้เติมทางปากหลอดกำธร จากนั้นก็เปิดเครื่องกำเนิดสัญญาณความถี่ แล้วหาตำแหน่งการเกิดกำธร โดยทำเครื่องหมายไว้ที่หลอดตรงตำแหน่งที่เกิดการกำธรทุกครั้ง ซึ่งตำแหน่งของการเกิดการกำธรที่เรานำไปใช้ก็คือ ตำแหน่งการเกิดการกำธร3ครั้งแรก นับจากปากหลอดกำธรลงมา วัดอุณหภูมิของน้ำและลำอากาศภายในหลอดกำธร บันทึกค่าอุณหภูมิของน้ำและลำอากาศ วัดความยาวของลำอากาศแล้วบันทึกผลลงในตาราง จากนั้นก็ทำการทดลองซ้ำอีก โดยรอให้อุณหภูมิของน้ำภายในหลอดกำธรลดลงต่างกันประมาณ 10-15 องศาเซลเซียส แล้วหาตำแหน่งการเกิดกำธร และวัดอุณหภูมิของน้ำและอากาศภายในหลอดกำธรอีก 3 ครั้ง นำค่าที่ได้จากตารางบันทึกผลไปคำนวณหาผลต่างของความยาวของลำอากาศ นั่นก็คือเดลต้า L ทำได้จากเดลต้า L เท่ากับ ในวงเล็บ L2 ลบ L1 บวกด้วย ในวงเล็บ L3 ลบ L2 ทั้งหมดส่วนด้วย 2 แล้วคำนวณหาค่าอัตราเร็วของเสียงจากความเร็วของเสียงเท่ากับ 2 เท่าของความถี่ของเสียง คูณด้วยผลต่างของความยาวของลำอากาศ เขียนในรูปสมการก็คือ v เท่ากับ 2f เดลต้า L นำข้อมูลที่ได้มาเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วของเสียงที่คำนวณได้ กับอุณหภูมิของอากาศในหลอดกำธร โดยให้อัตราเร็วของเสียงเป็นแกน y และอุณหภูมิของอากาศเป็นแกน x จากกราฟให้หาอัตราเร็วของเสียงในอากาศที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส โดยลากกราฟมาตัดกับแกนของความเร็ว